สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเด้อทั้งสองช่องนะคะ เออเมื่อนี่หน้าบานจ้าอืม ไม่มีความเศร้า ไม่มีความโศก ไม่มีอ่าความเสียใจอะไรทั้งนั้นนะจ๊ะอ่า เพราะอะไร เพราะว่า อืม หลังบ้านมีการสนับสนุนกันอย่างล้นหลามจ้ะเออ มีมีการสนับสนุนในเหตุครั้งนี้นะคะเออในประเด็นนี้ในเรื่องนี้นะคะ สวัสดีพี่มันค่ะ อืม อืม นะ มีการสนับสนุนจากหลังบ้าน จนได้ขอว่าจนได้ขอ เอ่ยว่าพอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ หลายคักจ้า เออ สนับสนุน <laughs> สนับสนุนให้เอาผิด เออ ผู้เป็นน้องนะคะ <laughs> นะ อืมนางกนาบานใช่ไหมถึงมันจะออกยังไง ถึงอ่าผลจะออกหัวหรือจะออกก้อยก็บ่เป็นหยังจ้า เพราะตอนนี้เอ่อในบัญชีค่อยเต็มพิกัดจ้านะคะ เออ นี่แหละคือสิ่งที่ทำให้นางหน้าบานนะคะ วันนี้นะคะ อืม เออ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ <coughs> ขอโทษค่ะ <coughs> ไม่ว่า เออเออไม่ได้ระดมพี่เพียงฟ้าไม่ได้ระดมนะ มันจะมีการสนับสนุนแบบว่า เอาเออนี่ค่าน้ำมัน นี่ค่าอาหาร นี่ค่าทนายนั่นนี่นั่น เออ นะ อืม เขาก็จะมีตัว เพราะเขาเขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะ เออ ผู้มีอิทธิพลในโซเชียล เออ <laughs> ถ้าถ้าเขาได้ทำอะไรแล้วนะมันก็ย่อมมีคนที่อยากสนับสนุนใช่ไหมอืม อ่าบ่ต้องขอ รุ่นนี้เขาบอกขอค่ะ เขาบอกเขาไม่ได้ขอนะคะ มีแต่คนอยากสนับสนุนจ้า เออ นะ อืม หน้าบาน ไม่ว่าเรื่องนี้นะเออ จะออกหัว จะออกหัวหรือออกก้อยก็ช่างค่ะ คือนางก็คือมีความสุขแล้ว เพราะว่าดูดูดูเงินในบัญชีแล้วนะ เออ นิทานนี่หยวงเน่านะจ๊ะ อืม ดูเงินในบัญชีแล้ว โอ้ พอใจแล้วนะ พอใจแล้ว <laughs> นะ พอใจแล้วจ้า เออ นะ อืม ดีคัก ดีคักจ้า เออ ค่ะ คุณดาราขอบคุณค่ะ อืม นะ เออ เราก็ยังว่าอยู่ว่า <coughs> เออ เราก็ยังว่าอยู่มันมันหนาบานเรื่องอย่างทั้งทั้งที่ อ่าสิอ่าวันนี้วันเมื่อวานนี้นะที่มันเกิดขึ้นมันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้มีข่าวดีอะไรสำหรับสำหรับมันสักเท่าไหร่ใช่ไหมอืม เออสำหรับอีอีหยวกเน่าในนิทานค่อยนะเออ อย่าตีความหมายเป็นอย่างอื่นนะเออนะ เออ มัน มันจังไหนมันดีใจเพราะว่ามีคนสนับสนุนหลังบ้านจ้ะอืม นะ ในเรื่องการทำภารกิจครั้งนี้นะ เออทำการทำภารกิจในครั้งนี้มีแต่คนอยากช่วย เออ นิทานค่ะ นิทานจ้ะอืม นะ เออ เออ ทุกอย่างนะคะทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะมันทำให้เห็นถึง พลัง มันทำให้เห็นถึงพลังว่าเออเราไม่ทิ้งกันเรารักกันแค่ไหนนะคะเออ <laughs> นะก็ขอบพระคุณทุกกำลังใจขอบพระคุณทุกยอดเงิน <laughs> นะคะเออที่ช่วยสนับสนุนนะคะเออ ค่ะอืมตอนนี้ตอนนี้นะคะสบายใจสบายใจมากค่ะเออ อ่าแกล้งแสดงเพื่อกลบเกลื่อนเลยป่ะหนูว่าไม่ใช่หรอกไม่ได้กลบเกลื่อนแล้วคือเขาไม่ได้สนใจหรอกว่าเขาจะเขาจะอ่าชนะหรือเขาจะแพ้อืมณตอนนี้คือมี เอ่อการสนับสนุนหลังบ้านมาน่าจะพอแล้วพี่โสพลสวัสดีค่ะอืม <coughs> นะอ่าเขาพอใจในจุดนี้มากกว่าค่ะนะอืมต่อไปก็สิเป็นยังล่ะต่อไปก็จะเป็นเรื่องอะไรเออนะถ้าสมมุติว่าตกอยู่ในสถานะอืม อืม เออ <laughs> แม่ตะลวงหนู ปากเป็น เป็นอะไร <laughs> อ่า <coughs> เออจังสันมันต้องถอน คันบอถอนมันสิสวงวะคันคันบอถอนมันสิบอสวงวะสวงวะจ้าเออนะพี่แอนนี่สวัสดีค่ะนะคะ อืม นางปลูกส ฮะนางปลูกสติเยอะเกินปลูกปลูกสติเยอะเกิน อ่าไหนบอกตัวเองร่ำรวยมีเงินเยอะทำไมต้องขอทานเขาไม่ได้ขอเขาบอกว่าเขาไม่ได้ขอบุคคลนี้นามสวัสดีค่ะคุณเอิญสวัสดีค่ะอืมนะเออเขาบอกเคยขอ การ <laughs> การที่การที่ ได้มาแต่ละอย่างน่ะอืมไม่เคยมีการขอ ให้มาโดยเสน่หาให้มาเอง เคยเคยได้ยินเธอพูดไหมอืม เออคนนี้แพ้ไม่เป็น อาจกลัวคนซ้ำหรือเปล่านะคะอืม ต่าง เอฟ ซี ต่างอยากเอาชนะใช่ค่ะเออมันมันก็ <coughs> มันก็เหมือนกับว่าเป็นเป็นเป็นอะไรเขาเรียกอะไรแรงผลักดันจาก เอฟ ซี ด้วยนะที่ทำกันแต่ละเรื่องแต่ละอย่างเนาะเออนะเอ่อทีนี้ถ้าสมมุติว่าถูกใจ เอฟ ซี ท่านไหนเขาก็จะสนับสนุนสนับสนุนให้ให้ทำการนั้นอืมนะเออค่ะก็ในวันนี้นะคะหน้าบานหน้าบานหน้าบานไม่ใช่อะไรนะไม่ใช่ว่าชนะนะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้รู้ผลนะคะรออีกหนึ่งนัดนะคะถึงจะรู้ผลนะคะอืมเนาะอ่าไม่รออีกหนึ่งนัดว่าจะ อ่าว่าศาลจะ อ่าเขาเรียกอะไรนะรับหรือยกเนาะอืมค่ะ ถ้ามีการรับก็ ถ้ามีการรับก็จะมีการต่อสู้กันต่อไปนะจะมีการนัดกันอีกเนาะอืมเข้าเป่าแล้วอย่ามาทวงนะจ๊ะแมนจ้ะอืมนะเออการที่การที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ทำให้เราได้รู้ว่าใครรักเราบ้าง ค่ะ ใครรักเราบ้าง ใครรักเราจริง อืม นะ คนที่รักเราจริงคือคนที่โอนให้เรา <laughs> เออ ใครที่รักเราจริงคือคนที่โอนให้เรานะคะ <laughs> เออ โอนเยอะๆคือรักเยอะค่ะ <laughs> อันนี้นิทานข่อยเด้อ เออ นะ นิทาน นิทานของพอลลี่นะจ๊ะ อืม เออ เออ นะ พระเอกยังบ่ฟื้นนะ <laughs> แม่น <laughs> นะ เออ ใครที่สนับสนุนเราคือคนที่รักเรา เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ พลังของเรามันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่นะคะ <laughs> เออ มี มีกลุ่มพลังของเราคือกลุ่มที่พลังที่ยิ่งใหญ่นะคะ เราจะไม่ทิ้งกันในวันที่เรามีปัญหา เราจะอยู่อยู่เคียงข้างกัน เออ ในวันที่เรามีปัญหานะคะ อืม <laughs> โจรเท่านั้นที่รักจริง <laughs> เออ ออกมาสื่นสมคนที่สนับสนุนจ้ะ เออ คันไผบ่บ่สนับสนุนก็แสดงว่ารักน้อย อืม คนที่ <laughs> คนที่สนับสนุนมา เออ ก็คนที่สนับสนุนที่เป็นเม็ดเงินก็ถือว่ารักมาก อะไรอย่างนี้ เออ พี่น้องว่าเป็นเทเด้อนะอีหยวกเนาในนิทานข่อยนั่น เออ เออ อืม <coughs> อ่าพอ <laughs> เอฟ ซี โอนเสร็จกระทืบ เอฟ ซี F ตามหลัง อืม คุณหนุ่มสุพรรณมาดีค่ะ นะคะอืม ก็เลยหนาบานมือนี่ก็เลยหนาบาน เพราะอะไร โอ้ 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 นะ เออ เสกเสกเงินในบัญชี <laughs> เออ โอ้ยรอบนี้คุ้มแล้วรอบนี้คุ้มแล้วจ้ะ <laughs> เออ นะ อืม งานนี้โอเค โอเคนะ แพ้ชนะไม่สนแล้วจ้าตอนนี้นะกูโอเคมากจ้า <laughs> เออ นะ อืมฮาไหนอยู่ฮารับบ่ได้แม่นบ่พี่เพียงฟ้า อืม อีหยวงเนาทนฟังเอานะคะนิทานหนูต่างเองหนูแต่งเอง <laughs> จ้า